เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น KFS Extra นะคะก็ มาในหัวข้อที่ชื่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายน 2568 หรือ 2025 จริงๆกิ่งฟ้าได้มีการทำดวงรายเดือน 12 ราศีเอาไว้อยู่แล้วประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะถ้าท่านใดยังไม่ได้ไปรับชมให้จบคลิปนี้นะคะจบการทำนายของคลิปนี้ค่อยไปรับฟังกันได้นะคะกิ่งฟ้าจะแปะ ลิงก์เอาไว้ใต้ description นะคะอันนั้นจะละเอียดกว่าหน่อยนึงนะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นทำนายคือแล้วแต่ไพ่จะบอกแล้วกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการเลือกเพียง1กองแต่เพียงเท่านั้นนะคะ สามารถฟังเพลินๆ2กองได้แต่สุดท้ายแล้วคำทำนายของคุณได้แค่1กองพอนะคะไม่ต้องเลือก2กองกองเดียวพอนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำกันเลยดีกว่ากองที่1นะคะจะเป็นไพ่พี่หินนะคะที่ชื่อว่า Obsidian นะคะสีดำเลยนะคะเป็นสีเข้มใครที่ชอบสีแบบออกแนวเท่ๆคูลๆนะคะ สีดำนะคะ ก็ให้เลือกกองที่1นี้ได้เลยนะคะ กองที่2นะคะเป็นพี่หินชื่อว่า Zincite นะคะสีแดง สีแดงแบบอำนาจมากนะคะ ถ้าชอบความสีแดง แรงฤทธิ์นะคะของกองที่2นี้ให้เลือกกองนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกท่านทำใจร่มใจเย็นไม่ต้องคิดอย่าคิดมากเลือกเพียง1กองที่เรารู้สึกว่าชอบมากที่สุดสะดุดตามมากที่สุดนะคะให้เลือกกองนั้นได้เลยนะคะเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะให้ทุกท่านฟังเพลงปรับสมาธิค่ะ เริ่ม โอเคค่ะ ถ้าทุกท่านเลือก1กองได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็สามารถไปกดคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ description กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้นะคะสำหรับแต่ละกองนะคะ ไปฟัง กองที่ท่านเลือกได้เลยค่ะ หินกองที่1นะคะ หรือว่าไพ่หิน Obsidian หินสีดำนะคะ ให้ฟังคำทำนายนะคะของกองนี้ได้เลย แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะคะ ถ้าท่านใดที่อยากดูเป็น ดวงรายเดือนแบบ12 ราศีแบบละเอียดมากขึ้นกว่านี้หน่อยนึงนะคะก็ให้จบฟังคำนายคลิปนี้แล้วค่อยไปฟังตรงลิงก์ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ได้เลยไปตามราศีของคุณได้เลยนะคะแต่อันนี้เป็นแบบแล้วแต่ไพ่จะบอกบางหัวข้ออาจจะขึ้นมาบางหัวข้ออาจจะไม่ขึ้นมาก็แล้วแต่ไพ่นะคะเรามาฟังกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนะคะ Priorities Positive Outlook Drive แต่สักครู่นะคะ โอเค พระสังกัจจายะ พระแม่รัศมี พระราหู พระพฤหัสบดี Three of Wands, Nine of Cups, Queen of Cups, Three of Cups, Nine of Wands, Knight of Cups, The Hangman, King of Cups, Five of Cups, Ten of Pentacles โอเค อันดับแรกสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นในพลังงานนะคะกิ่งฟ้าจะชอบทำนายเป็นเรื่องของการว่าเราเป็นคำเตือนเพื่อเตือนสติกันทุกท่านนะคะคือไพ่อาจจะขึ้นเตือนว่าอย่าทำอะไรที่รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นการกระทำความผิดหรือผิดศีลธรรมกิ่งฟ้าเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะต้องรู้แหละว่าอะไรที่ควรทำไม่ควรทำอะไรควรคิดไม่ควรคิดแต่จะห้ามความคิดได้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่หลักๆคือกิ่งฟ้าก็จะพูดตรงๆว่าอย่ากระทำความชั่วนะคะที่มันส่งผลร้ายต่อตัวเราเองและคนรอบข้างนะคะถ้าเราบอกเราไม่ได้กระทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ต้องกลัวนะคะสิ่งดีๆพลังงานดีๆความดีจะปกปักรักษาคุ้มครองคุณแน่นอนนะคะแต่ทุกอย่างต้องเดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อยนะคะเป็นคนดีได้ต้องเป็นนะคะแต่ต้องเป็นโดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อนด้วยนะคะอย่าให้ใครมาเอาเปรียบเรานะคะแต่ไพ่มันจะขึ้นหลักๆเลยว่าถ้า สมมติอันนี้ให้เห็นภาพเฉยๆสมมติเราไปดื่มไปสังสรรค์มันเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะดื่มอะไรเงี้ยมันเป็นสิทธิ์มันเป็นชีวิตของคุณกิ่งฟ้า ก็ทำนายในแบบฉบับที่ว่าเตือนสติละกันว่าอย่าดื่มแล้วขับไปทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนอย่าหาทำนะคะหรือดื่มแล้วแบบลืมของมีค่าไม่มีสติงงตัวเองทำอะไรลงไปบางทีบางคนทำอะไรโดยไม่รู้ตัวภาพพจน์ที่สั่งสมมาเสียหมดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นได้หมดค่ะแต่มันก็มีผลอย่างอื่นตามมาเรื่องสุขภาพหรือเรื่องต่างๆค่ะแต่ไพ่เขาจะมองอีกมุมนึงว่าในกรณีบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้มันมีเรื่องกังวลมีเรื่องเครียดหรือว่ามันอาจจะมีเรื่องอะไรที่เรามีความวิตกจริตหรือว่ามันมีความ เขาเรียกว่าคิดวนไปวนมาเหมือนวนอยู่ในอ่างอะค่ะมันเลยทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไปพบปะเลี้ยงสังสรรค์เจอเพื่อนฝูงมันดีนะคะแต่ก็เป็นการพบปะสังสรรค์ในแบบฉบับที่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นไม่เดือดร้อนแค่นั้นพอนะคะกิ่งฟ้าบอกได้เท่านี้นะคะแล้วไพ่เขาขึ้นเตือนเฉยๆว่าถ้ารักษาศีลธรรม5ข้อได้ถ้าคุณทำได้มันส่งผลดีต่อตัวคุณชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปไปในทางที่ดีนะคะมันเรียกว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกตั้งแต่ต้นคือความดีจะเป็นเกราะป้องกันหรือเกราะกำบังให้กับเรานะคะแต่ถ้าเรากระทำสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่ไม่สมควรหรืออื่นๆนะคะที่เรารู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ใช่มันไม่ควรทำอะค่ะ วิบากกรรมหรือว่าอะไรที่มันเป็นผลเสียหรือวิบากกรรมที่เรากระทำวิบากกรรมหมายถึงการกระทำสิ่งที่เราลงมือทำคิดแล้วหรือทำแล้วหรือทำโดยที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่มันส่งผลหาตัวเราทั้งดีและร้ายในแต่ละอย่างที่เข้ามาได้ง่ายนะคะ แล้วมองอีกมุมนึง แต่ถ้าในกรณีอีกมุมนึงบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้มันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาให้เราต้องทบทวนอีกรอบมันเลยเป็นความที่แบบคิดวนไปวนมาจะเอายังไงดีว่าเอ๊ะจะคว้าโอกาสตรงนี้ดีไหมหรือพอดีหรือว่าบางคนอาจจะมีคนเดิมๆคนเก่ากลับมาทำให้เราเป๋เลยตุ๊ปะตุ๊เป๋งงเลยจะเอายังไงดีว่าฉันจะแบบคุยกับคนนี้ต่อดีไหมหรือยังไงมันเป็นได้หมดค่ะแต่บางคนอาจจะบอกว่ามีบางคนเนี่ยที่เขามาขอความช่วยเหลือกับเราเขาเดือดร้อนแล้วเรากังวลใจพอไม่ช่วยเหลือก็จะมีปัญหาตามมามันเป็นได้หมดค่ะบางคนอาจจะมีความวิตกกังวลหลากหลายเรื่องนะคะอันนี้มันทำนายภาพรวมกว้างเนาะฉะนั้นไพ่ก็เลยขึ้นว่าบางสิ่งบางอย่างเก็บเอามาทุกข์มากเกินไปอ่ะมันไม่มีผลดีหรอกมันมีแต่ทำให้เราเองทุกข์ใจนะคะกิ่งฟ้าอาจจะมองว่ามันพูดง่ายทำยากเนาะการปล่อยวางแต่ถ้าเราไม่ฝึกในการที่จะปล่อยวางในบางเรื่องเลยมันจะยากยิ่งกว่ากิ่งฟ้าอยากให้คุณฝึกในการปล่อยวางหรือนั่งสมาธิบ้างหรือแบบอยู่กับคนที่มีพลังงานดีๆหรือว่าแบบไปแบบอยู่กับสรรพสัตว์หรือว่าสรรพสัตว์เลี้ยงก็ได้ไปอยู่กับต้นไม้ธรรมชาติ social detox บ่อยๆมันช่วยเหลือได้เยอะมากจริงๆนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าอย่าเอาตัวเองอยู่กับที่เสมอไปบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยเอาตัวเองออกจากบ้านเอาตัวเองออกไปเที่ยวบ้างไปพักผ่อนบ้างบางคนบอกว่าออกเยอะและอยากอยู่นิ่งๆไม่อยากไปไหนนะคะก็ได้เช่นเดียวกันคือเป็นลักษณะพลังงานเรื่องว่าถ้าอยากแบบ ออกจากลูปหรือวังวนตรงนั้นนะคะบางทีการปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือหรือขอกำลังใจหรือขอคำพูดอะไรบางอย่างที่ดีๆจากคนที่เราไว้ใจหรือเป็นผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์หรืออย่างถ้ากิ่งฟ้าจะชอบปรึกษาพ่อแม่ไม่ก็เป็นแฟนหรือคนที่มีพระคุณของกิ่งฟ้าค่ะที่เขาแบบเขาเรียกว่ามีความรู้มากกว่าเราประสบการณ์มากกว่าเรามีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราอ่ะกิ่งฟ้าจะชอบปรึกษาคนเหล่านี้มันทำให้บางทีคำพูดบางอย่างแค่ประโยคเดียวประโยคสั้นๆเล็กๆอ่ะมันทำให้เราเปลี่ยนความคิดได้มีเยอะและบ่อยครั้งมากนะคะฉะนั้นไพ่ก็เลยขึ้นว่า หอกไปหาความรู้หรือว่าบางคนบอกว่าเบื่อจังเลยเบิร์นเอาท์จังเลยแต่ยังออกจากงานที่เดิมไม่ได้ฉันจะไปทำไงดีอาจจะไปหางานอดิเรกกิจกรรมอย่างอื่นหาแรงบันดาลใจหา inspiration อย่างอื่นทำก็ได้เพราะว่าไพ่อ่ะที่กิ่งฟ้าพูดถึงเรื่องนี้เกริ่นยาวมาเนี่ยเพราะว่าไพ่มันขึ้นในเรื่องของความคิดที่วนลูปอยู่นะคะขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการที่แบบบางทีใช้ความคิดเยอะแต่ถ้าเรามองในแง่ดีมากๆมันแปลว่าช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่เราต้องวางแผนจัดการเยอะ เพื่องานเพื่ออนาคตของคุณ เพื่อการศึกษาของคุณก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้เรื่องการเรียนการศึกษาการหาวิชาความรู้หาประสบการณ์คือดีมาก จริงๆนะเรื่องอื่นน่ะดีมากกิ่งฟ้าแค่เป็นห่วงแค่สภาวะใจความคิดของเรามากกว่าบางที อย่างที่กิ่งฟ้าบอกความคิดอ่ะมันทำร้ายตัวเราได้ง่ายมากๆมันเป็นจุดเดียวที่บางทีมันอาจจะเป็นจุดอ่อนของเราที่เราต้องค่อยๆปรับมัน หรือว่าค่อยๆแก้โดยการเอาสมาธิเข้าไปเอาสติเข้าไปใส่เยอะๆมันจะช่วยเหลือได้ดีนะคะเอาจริงๆเรื่องอื่นดีมากนะโดยเฉพาะจริงๆใครที่เลือกกองนี้กอง Obsidian กองที่1เนี่ยจะโดดเด่นมากๆคือในเรื่องเงินเรื่องทองของคุณกำลังฟื้นตัวขึ้นกำลังดีขึ้นหรือบางคนรวยอยู่แล้วรวยยิ่งขึ้นหรืออาจจะมีเงินมีทองมากยิ่งขึ้นมาจากการลงมือทำและความสามารถการจากการทำมาหากินที่ถูกศีลธรรมนะคะเงินของคุณช่วงนี้จะเข้ามาสะพัดบางท่านอาจจะมีการขยับขยายบางคนอาจจะบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนงานจริงๆอาจจะมีการไปเริ่มงานที่ใหม่บางคนอาจจะมีการที่แบบได้ทำโปรเจกต์งานใหม่ๆแต่อยู่ที่เดิมบางคนอาจจะแปลว่ามีการคิด plan ในการขยับขยายกิจการอะไรเงี้ยมันเป็นได้หมดมันมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้าการก้าวกระโดดการเดินไปข้างหน้าการปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดต่างๆมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นเพราะพลังงานมันขึ้นเหมือนประหนึ่งว่าไปออกสู่โลกกว้างหรือมีการหาความรู้เพิ่มเติมนะคะหรือประสบการณ์มากขึ้นกว่าเดิมและที่สำคัญอย่างที่กิ่งฟ้าบอกเรื่องเงินเรื่องทองคุณฟื้นตัวหรือดีขึ้นหรืออย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือดีขึ้นอยู่แล้วดีขึ้นทวีคูณอาจจะเป็นเศรษฐีตัวน้อยๆก็ได้แต่สุดท้ายมันเกิดจากการลงมือทำอย่างสุจริตด้วยนะคะไม่ใช่ว่ามาพอโชคช่วยนะเพราะความสามารถและตัวคุณเองด้วยนะคะแต่อีกมุมนึงบางคนอาจจะได้มรดกตกทอดก็ได้หรือของล้ำค่าของมีค่าหรือของฝากต่างๆที่อาจจะได้มาจากบุคคลอื่นนะคะช่วงนี้คน backup คอยสนับสนุนเราดีมากๆกิ่งฟ้าถึงแบบให้เข้าหาคนที่แบบเราไว้ใจขอคำปรึกษาขอคำพูดดีๆอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างทำให้เราเปลี่ยนความคิดไปในทางที่ดีเพราะว่าช่วงนี้พลังงานของคนที่แบบเขาเรียกว่าอุปถัมภ์ค้ำชู backup เราดีมากกว่าปกติหรือเพื่อนฝูงหรือมิตรภาพดีแต่พลังงานขึ้นการแบบ เข้าหาผู้คน มี connection เพิ่มก็ได้ได้รู้จักคนเพิ่มขึ้นบางคนอาจจะได้ขยับขยายกิจการการงานหรือมี connection ที่แบบมันอาจจะมีการช่วยเหลือกันในภายภาคหน้าในอนาคตก็เป็นได้นะคะแล้วก็หลักๆบางคนถ้าคิดจะมีบุตรมีลูกหรือรับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็มีโอกาสที่จะมีเพราะพลังงานขึ้นเหมือนการกำเนิดนะคะก็คือหมายถึงว่า มีบุตรมีลูกสรรพสัตว์เลี้ยงแต่บางคนอาจจะบอกว่ามีการทำงานโปรเจกต์ใหม่มีการสร้างกิจการหรือว่า plan ที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็พลังงานจะขึ้นอะไรใครที่ทำงานที่อาจจะเกี่ยวของกินของบริโภคหรือขายของพวกแนวสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะหรือทำอะไรที่แบบคนต้องไปซื้อแล้วแบบเกิดกิเลสอะค่ะ <laughs> ของกินของบริโภคของสวยงามของประดับตกแต่งของแต่งรถเนี่ยเป็นได้หมดค่ะมันอาจจะมีอีกหลากหลายอาชีพที่กิ่งฟ้าคงพูดไม่หมดนะคะหรืออุปกรณ์เครื่องใช้สแตนเลสต่างๆนะคะหรือเป็นอาชีพที่เป็นครูบาอาจารย์ต้องให้วิชาความรู้เป็นงานแบบอาชีพที่แบบทำงานพวกงานอีเวนต์พบปะผู้คนเยอะๆนะคะหรือเป็นอาชีพที่ต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่หรืออาชีพที่อาจจะเป็นเซลล์ขายของขายบ้านขายรถหรือเซลล์อื่นๆช่วงนี้ค่อนข้างดวงรุ่งนะคะเอาเป็นว่าอาชีพที่ถูกศีลธรรมตั้งใจทำดีมากๆแต่ช่วงนี้แค่คุณต้องทำงานหัวหมุนทำงานเยอะต้องจัดการงานเยอะหรือว่าต้องดูแลหลากหลายฝ่ายเยอะพอสมควรนะคะเดี๋ยวกิ่งฟ้าขอเปิดไพ่1ใบเป็นคำแนะนำนะคะสำหรับไพ่กองที่1อันนี้นะคะอันนี้ขออนุญาตอ่านนะคะ Don't take in the curse other cast นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเราเจอคำพูดที่มันไม่ค่อยน่ารักจากบุคคลอื่นๆนะคะ หรือใครมาปล่อยพลังงานด้านลบใส่เราเนี่ยพลังงานเขาบอกเลยว่าอย่าไปใส่ใจไพ่บอกว่ามันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ใครทำยังไงได้แบบนั้นกลับไปมันจะย้อนสอนเข้าหาเขาไป เราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปสาปแช่งเราไม่ต้องไปสมน้ำหน้าอะไรเขาปล่อยเขาตามบุญตามกรรมนะคะพลังงานเขาบอกว่าหรือไพ่บอกว่าให้คุณสนใจแต่สิ่งดีๆในชีวิตของตัวเองก็พอพยายามรักษาความสุขและพลังงานด้านบวกของคุณเข้าไว้นะคะฉะนั้นบางทีถ้าสมมติสิ่งกิ่งฟ้าจะมองได้สองมุมอันนี้คือขยายจากไพ่ให้ คือถ้าสมมติว่าตัวคุณนะคะ มีคนมาว่ามาติอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาติเพื่อก่อจริงๆเขาหวังดีเขาปรารถนาดีต้องดูที่เจตนาของคนด้วยนะเราต้องฟังอย่างมีสติด้วยนะแล้วมองเป็นกลางถ้าเขาเจตนาดีในการพูดอะไรบางอย่างมันอาจจะเจ็บหรือมันเป็นเรื่องจริงมันเจ็บจนมันแบบเราต้องแก้ไขตัวเองและอะไรเงี้ยอันนี้ก็ควรแก้ไขแต่ถ้าอีกฝ่ายนึงมาพูดแล้วแบบไม่ได้มีสาระเลยไร้สาระพูดไปเรื่อยอะไรของมันอะไรเงี้ยคิดซะว่าเขาเป็นแค่ ธาตุอากาศธาตุไปไม่ต้องไปใส่ใจหรือว่าฟังผ่านไปผ่านมาผ่านไปเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลยหรือว่ามองเขาเป็นแบบว่าคำพูดของเขาหรือสิ่งที่เขาพูดเปล่งออกมามันคือขยะทิ้งไปเลยไม่ต้องใส่ใจนะคะฉะนั้นดูที่เจตนาคนด้วยนะคะไพ่เลยมันมีแบบเหมือนคำเตือนแล้วก็คำกำลังใจที่ให้กับเราว่าบางสิ่งบางอย่างใส่ใจมากก็ไม่ใช่เรื่องเดียวไม่มีใครที่ไม่โดนวิจารณ์หรอกค่ะกิ่งฟ้าโดนประจำด้วยโดนจนกระทั่งมันรู้สึกเฉยๆอ่ะมันต้องใช้คำว่าเฉยๆถามว่ามันทุกคนอ่ะมันจะมีแบบไม่ชอบบ้างใครมาว่าเราใครจะชอบอ่ะ แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกสุดท้ายเราจะเข้าใจกับมันเองอะค่ะว่าสิ่งนี้มันเกิดเพราะแบบนี้บางสิ่งบางอย่างมันมาให้เราเรียนรู้เป็นบททดสอบให้กับเราแก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ ช่วงนี้อีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าจะบอกคือบางคนอาจจะมีบริวาร หรือมีคนรอบข้างเนี่ยจะค่อนข้างดีกับเราอย่างที่กิ่งฟ้าคนอุปถัมภ์ค้ำชูมันไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่เสมอไปมันอาจจะแปลว่าคนที่เราทำงานด้วยคนรอบข้าง บุตรบริวารหรือคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสนับสนุนเราดีมากๆช่วงนี้การเงินของคุณดีไพ่ก็บอกว่าตนีทีเหนียวหมายถึงว่าการที่เราเก็บหอมรอมริบเก็บเงินเพื่ออนาคตบ้างหรือเอาเงินไปลงทุนอะไรที่ไม่เป็นความเสี่ยงหรือบางคนอาจจะเอาเงินไปฝากธนาคารที่ฝากระยะยาวแล้วได้ดอกเบี้ยเลยอย่างเงี้ยก็ได้มันมีหลากหลายเวค่ะที่เราจะทำให้แบบเงินมันสามารถคงอยู่ได้โดยที่เราแบบไม่ใช่เอาเงินอนาคตมาใช้อะค่ะอันนี้คือพลังงานมันขึ้นการเก็บหรือสะสมทรัพย์ในช่วงนี้จะดวงดีมากกว่านะคะอย่าเพิ่งเอาไปใช้อะไรที่แบบฟุ่มเฟือยหรือว่ามันสิ่งที่มันไม่จำเป็นละกันนะคะช่วงนี้ถ้าทำบุญอะไรแนะนำว่าทำบุญเสริมดวงของคุณในการทำบุญทำทานทั่วๆไปได้เลยนะคะไม่จำกัดทำบุญทำทานทั้งเพื่อนมนุษย์คนหรือสรรพสัตว์ก็ได้ทำทั้งคนและทำทั้งสัตว์ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งจะยิ่งดีต่อดวงชะตาของคุณทำบุญทำทานหมายถึงว่า บริจาคของเข้าของเครื่องใช้ของที่เราไม่ได้ใช้เป็นของมือสองที่เป็นอาจจะเป็นเสื้อผ้าสภาพดีสภาพนางฟ้าไปบริจาคก็ได้หรือทำเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคอาหารเครื่องดื่มต่างๆก็ได้นะคะมันจะยิ่งทำให้คุณเองมีบุญบารมีที่ดี มีคนนับหน้าถือตา มีคนให้เกียรติเรานะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าบุญของคุณมันจะส่งเสริมทำให้ฐานบุญหรือรากฐานบุญ หรือรากฐานชีวิตของคุณมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีอำนาจมีบารมี บางคนอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นจริงๆ แต่ช่วงนี้ระวังควบคุมในเรื่องอารมณ์จริงๆนะคะ เพราะว่าไพ่จะขึ้นเตือนหลายรอบ อารมณ์ร้อน อารมณ์แบบที่คิดฟุ้งซ่านอะไรเงี้ย พยายามควบคุมสติให้ดีหน่อยละกัน แต่หลักๆเลยกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าช่วงนี้คุณเองแบบว่ามีแรงฮึดสู้ มีสภาวะความเป็นผู้นำ รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำพอสมควรเลย สวรรค์สรรสร้างช่วงนี้บางท่านอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำ บางท่านอาจจะมีงานมงคลเกิดขึ้น บางคนอาจจะความรักเนี่ย บางคนแบบว่าอยากที่จะแบบเป็นหนึ่งผูกข้อไม้ข้อมือ แต่งงานมั่นหมาย มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากๆสำหรับบางคนที่อาจจะแบบพร้อมแล้วนะคะ หรือคบกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว หรือคบกันมานานแล้วก็ตาม แต่ไพ่ขึ้นว่ามันมีโอกาสที่จะมีงานมงคล มีอะไรที่มาเป็นความสิริมงคลเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ช่วงนี้ไพ่ขึ้นว่าคุณดูดีนะคะ ดูมีออร่า ดูแบบน่านับหน้าถือตาจริงๆ มีคนให้เกียรติอย่างที่กิ่งฟ้าบอกตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ไพ่ขึ้นเป็นเขาเรียกว่าทั้งธาตุไฟสมบูรณ์กับสวรรค์สรรสร้างแล้วไพ่ขึ้นสง่าผ่าเผยเนี่ยมันมีดูมีออร่าดูดี หรือช่วงนี้ดูสวยดูหล่อ หรือบางคนอาจจะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น อาจจะแบบมีออกกำลังกายดูแลตัวเองทานอาหารที่เป็นประโยชน์ หรือว่านอนหลับให้เพียงพอ หรือว่าเป็นลักษณะทำหัตถการหรือศัลยกรรมก็ได้ แต่ก็ขอให้คุณเลือกแพทย์ที่ไว้ใจได้ละกันในกรณีบางคนอาจจะทำพวกหัตถการหรือว่าศัลยกรรมต่างๆนะคะ ช่วงนี้ปัญหาต่างๆจะโดนแก้เหมือนมีคนมาแก้หรือช่วยเหลือในการแก้ให้ตรงจุดนะคะ หรือปัญหาต่างๆอาจจะคลี่คลายเพราะความสามารถของเราก็ได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราแก้ไขด้วยตัวเราเองไม่ได้ร้องขอค่ะ จะมีคนช่วยเหลือเราแน่นอน แล้วไพ่เขาขึ้นเตือนเหมือนพระราหูขึ้นมาการยับยั้งไอ้สิ่งที่เป็นกิเลสตัณหาทุกชนิด ช่วงนี้อย่าจับจ่ายใช้สอยให้มันฟุ่มเฟือยมากเกินไป หรืออย่าทำอะไรที่เป็นลงทุนเป็นความเสี่ยง อย่าโลภมากลาภจะหายอะไรที่เป็นความเสี่ยงดวงหรืออะไรต่างๆ คือกิ่งฟ้าคงพูดมากไม่ได้ แต่เอาเป็นว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณอ่ะกิ่งฟ้าคงจะเป็นชีวิตของคุณ แต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆว่ากิ่งฟ้าเชื่อในเรื่องของการลงมือทำการทำมาหากินเชื่อบนหลักความเป็นจริงมากกว่านะคะ แล้วก็ไอ้เรื่องกิเลสอะไรละเว้นละวางหน่อยก็ดี แล้วก็ไอ้การกระทำความชั่วรู้ว่าทั้งรู้มันไม่ดียังจะไปทำนินทาว่าร้ายนู่นนี่นั่นพูดอะไรแบบคิดก่อนพูดเยอะๆมันจะได้เกิดปัญหาน้อย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยการกระทำหรือกรรมที่เรากระทำไปอ่ะมันส่งผลดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเราก่อนนะคุณทำยังไงคุณได้แบบนั้นนะคะ แล้วก็พลังงานก็ขึ้นว่า ถ้าสมมติคุณจะไปสังสรรค์อะไรต่างๆ ก็เขาเรียกว่าต้องอยู่บนความเหมาะสมด้วยละกัน ไม่ทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ แล้วก็อย่าไว้ใจคนมาก อย่าไปคลิกลิงก์แปลกมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ แล้วก็จะลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครดูให้มันดีๆ ไม่ใช่ว่าร่วมลงทุนร่วมหุ้นโดยที่เราเองไม่ได้ดูหรือวางแผนเลย ปัญหาตามมาการโดนหักหลัง การมีปัญหาเรื่องการเงินผลประโยชน์ตามมาได้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้บางคนอาจจะมีโอกาสเจอเนื้อคู่ เจอคนที่สมพงษ์กัน ไม่ว่าจะเป็นแบบการทำงาน หรือว่าเจอในรูปแบบของเพื่อนมนุษย์กัลยาณมิตรก็ได้ หรือบางคนอาจจะเจอในรูปแบบของคำว่าเนื้อคู่ หรือว่าคู่ที่เหมาะสมในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปด้วยกันเป็นคู่ชีวิตอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะเจอสำหรับบางคนที่แบบว่า รู้สึกว่าเปิดใจพร้อมที่จะเจอนะแต่ถ้าเรายังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครหรือไม่ได้สนใจที่จะมีใครก็ไม่เป็นไรอย่าลืมนะการที่เราจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอะค่ะคือเราต้องค่อยๆดูถ้าเรารู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกแปลกๆให้ถอยออกมาทันทีนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าคนนี้ใช่จริงๆแล้วเราดูกันแบบเราดูแล้วอะว่ามันเหมาะสมไปได้ก็ค่อยคบกันละกันนะคะมันมีโอกาสที่บางท่านอาจจะแบบว่าได้คู่ค่อนข้างสูงมากด้วยเหมือนกันแล้วก็ใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้นะคะไพ่ขึ้นว่าเสริมความงามหรือเติมความงามอะไรในใจก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้คุณดูดีดูมีออร่าจริงๆมีเสน่ห์นะคะน่ารักมีคนให้ความสนใจเราหรือมีคนแบบอยากทำความรู้จักกับเรานะคะแต่บางท่านถ้าช่วงนี้ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การจินตนาการหรือว่าความครีเอทีฟต่างๆช่วงนี้ความคิดของคุณลดแล่นจริงๆอย่างที่กิ่งฟ้าบอกในเรื่องของการเรียนการศึกษาการเรียนรู้ต่างๆช่วงนี้ดวงของคุณในเรื่องของมันสมองสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์คุณเลิศมากแม่นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะถ้าท่านใดอยากดูดวงรายเดือนนะคะแบบ12ราศีแบบที่กิ่งฟ้าทำไว้หลังอย่างละเอียดมากขึ้นกว่านี้นะคะประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ได้ตรงตัวเองนะคะขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนกันเลยเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจกิ่ง หรือว่า จะกดแค่กด เมื่อกี้กิ่งฟ้าพูดไปแล้วต้องขอไปนะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจกิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะของใครที่เลือกพี่หินซินไซด์นะคะเป็นหินสีแดงหรือไพ่สีแดงนี้นะคะเรามาฟังคำทำนายถ้าท่านใดอยากดูดวง12ราศีแบบเดือนพฤศจิกายน2568นะคะจบคำทำนายของกองนี้ค่อยไปกดฟังกันได้ใต้ description กิ่งฟ้าจะแปะลิงก์เอาไว้12สำหรับ12ราศีก็ไปดูราศีคุณได้จะละเอียดขึ้นมานิดนึงนะคะแต่นี่คือทำนายโดยภาพรวมคือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะอาจจะไม่ได้ขึ้นมาทุกเรื่องก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกละกันนะคะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนะคะ guidance wholeness personal transformation พญาครุฑ พระแม่ธรณี พระเกศ พระแม่อุมาเทวี Nine of Pentacles, Queen of Pentacles, Four of Cups, The Emperor, The Fool, Eight of Pentacles, Nine of Swords, The Death, Seven of Pentacles พลังงานชัดมากๆนะคะสำหรับกองที่2นี้เนี่ยจะบอกว่าพลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงและจบลงจากสิ่งเดิมเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีมากๆนะคะฉะนั้นมันเป็นพลังงานที่มันอาจจะมีบางอย่างที่เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเปลี่ยนเพราะว่าเราอยากให้มันเปลี่ยนเราอาจจะเปลี่ยนเพราะว่า รู้สึกเบื่อในสิ่งเดิมสิ่งเก่าและบางคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การทำงานที่สถานที่ทำงานที่อยู่อาศัย หรือบางคนอาจจะมีการขยับขยาย หรือทำอะไรบางอย่างที่ใหม่ๆนะคะหรือว่ามันอาจจะเอาสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้แต่มันก็เป็นสิ่งใหม่ที่มันเอาเหมือนประหนึ่งเอามา renovate กลับมาปรับปรุงแก้ไขกลับมา reset กลับมาทำใหม่อะไรเงี้ยเป็นได้เหมือนกันนะคะ แต่พลังงานขึ้นดีมากในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเป็นการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกมันไม่ใช่สำหรับเราแล้ว หรือมันไม่ดีหรือเหตุการณ์ที่มันไม่ดี มันเป็นการจบลงหรือบางคนอาจจะจบลงจากคนที่มันไม่ใช่ จบลงจากสถานการณ์ที่มันไม่ใช่ อาจจะแปลว่าตอนนี้กำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่เดินหน้าต่อก้าวกระโดดต่อไปข้างหน้านะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่อาจจะแปลว่าเหมือนต้อง make a decision นะคะ ฉันจะไปซ้ายไปขวาเดินหน้าถอยหลัง มันมีเรื่องที่เราจะต้องแบบคิดตัดสินใจเลือกนะคะว่าจะไปด้านไหนดีนะคะหรือทำยังไงดีเป็นเหมือน option มันมี choice เกิดขึ้นนะคะเอาตรงๆนะใครที่เลือกกองนี้เป็นกองที่เหมือนกับว่า ถ้าเรากระทำในสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกศีลธรรม ไม่ได้ทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อน อยู่บนฐานบนความเป็นจริงนะคะ กิ่งฟ้าจะพูดเลยว่าดวงของคุณจะดีขึ้นและทะยานขึ้นมากๆ แต่กิ่งฟ้าพูดเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อ ถ้ากิ่งฟ้าพูดคำนี้หรือประโยคนี้ส่วนมากแล้วดวงชะตาของคุณช่วงนี้กำลังดีขึ้น หรือทะยานขึ้น หรือดีตามการกระทำของคุณ แต่กิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใคร ถ้าคุณกระทำไม่ดีกับใคร หรือรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีก็ไปทำมันอ่ะมันก็กรรมวิบากกรรมก็เข้าหาตัวคุณเอง อันนี้ช่วยไม่ได้นะคะทำยังไงได้แบบนั้น แต่ถ้าเราทำกรรมดี หรือว่าตั้งใจเพียรพยายามตั้งใจอดทนมาโดยตลอดเนี้ย กิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งต่างๆดีๆที่เราตั้งใจมากๆ หรือเพียรพยายามมากๆ จะส่งผลมาหาตัวคุณแน่นอนนะคะ มันจะไม่เสียแรงเปล่า แล้วสิ่งที่คุณจะได้ตอบรับกลับมาเนี่ยเป็นเหมือนผลละบุญ หรือผลของการกระทำของคุณที่กระทำในสิ่งที่ดี มันจะย้อนเข้ากลับมาหาตัวคุณในเร็ววันนี้แน่นอนนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีรวมถึงมีความมั่นคง การเงินของคุณบางคนอาจจะฟื้นตัวดีขึ้นกว่าเดิม แต่มาจากความสามารถของคุณล้วนๆ มาจากการลงมือทำแต่คุณเป็นคนใช้เงินเก่ง ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเหมือนกันในบางครั้ง ถ้าเรารู้เช่นนั้น เรารู้ว่าเฮ้ยฉันเป็นคนใช้เงินมือเติบจริง ๆ ต้องมีสติในการใช้ตังค์ไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากสติของตัวคุณเองนะจ๊ะแต่ถ้าบางคนบอกว่ามันมีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้ตังค์จริง ๆ ก็ต้องใช้ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่จำเป็น รู้ทั้งรู้ว่ามันคือกิเลสยังจะใช้มันอีก อันนี้ช่วยไม่ได้ เราต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของคำว่าพฤติกรรมในการใช้ตังค์ของคุณเองด้วยละกันนะคะ อันนี้ไม่ใช่ทุกท่านนะอย่าเอาไปเครียดเป็นคำทำนายดูภาพรวมเฉยๆนะบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังความเสียใจงานสีดำหากเป็นเช่นนั้นกิ่งฟ้าขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ นั่นคือสัจธรรมของชีวิตนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันต้องจบลงบางสิ่งบางอย่างคือมันอาจจะเกิดขึ้น it happens for a reason นะคะมันเกิดขึ้นเพราะบางสิ่งบางอย่าง ทุกอย่างบางทีมันเป็นบททดสอบบทเรียนให้กับเราทำให้เราแกร่งขึ้นไปอีกขั้นจริง ๆ แต่บางท่านอาจจะรู้สึกว่าผ่านการสูญเสียผ่านความผิดหวังผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือการไม่คุ้นชินอะไรบางอย่างในช่วงนี้ หรือบางคนอาจจะบอกว่าประหนึ่ง homesick ไปอยู่แบบที่แบบไกลจากบ้านเกิด หรือไกลจากถิ่นฐานที่เราเคยอยู่รู้สึกว่าคิดถึงบ้าน รู้สึกแบบใจมันหวงหวงแป้วๆอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้จาก บางสิ่งบางอย่างบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นได้แต่กิ่งฟ้าขอกอดเป็นกำลังใจผ่านคลิป YouTube ตรงนี้ไปนะเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านพ้นไปอย่างแน่นอนนะคะช่วงนี้บางท่านอาจจะมีโอกาส ที่จะได้รับรางวัลการชื่นชมการชื่นชอบมีคนให้ความสนใจเราคนโสดก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยก็ได้ถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองซะก่อนนะคะ แต่คนที่เข้ามาก็ต้องดูคนดีๆแล้วกันเพราะว่ามันมีทั้งคนที่ใช่แล้วก็อาจจะไม่ใช่เข้ามาปะปนกันนิดหนึ่งนะคะมันคือพลังงานของการที่จะต้องเลือกไม่ต้องรีบร้อนแล้วบางท่านอาจจะเจอชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นเข้ามาก็เป็นได้แต่อีกมุมนึงบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะ plan ที่จะไปเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็ได้นะไม่ว่าจะ plan เป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวไปทำงานหรือไปเรียนก็ตามแต่มีโอกาสนะคะแต่ดวงชะตาของบางท่านเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นบริษัทข้ามชาติอย่างมากในช่วงนี้นะคะบางท่านถ้าใครทำพวกเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการเจรจาอาชีพที่อาจจะเป็นอาชีพอิสระต่างๆนะคะช่วงนี้ดวงจะค่อนข้างขึ้นหรือเป็นอาชีพที่อาจจะแบบเฉพาะทางต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างดีบางท่านถ้าเพิ่งมีบุตรมีลูกอาจจะแปลว่าค่อนข้างที่โฟกัสที่บุตรลูกหรือบริวารแต่บางท่านอาจจะแปลว่าเพิ่งรับ สรรพสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงหรือบางคนอาจจะแปลว่าเพิ่งมีบุตรมีลูกจริงๆหรืออุปการะมาก็ตามแต่นะคะช่วงนี้อาจจะแบบว่าค่อนข้างจะเอาเวลาไปให้กับบริวารหรือบุตรลูกหรือแม้กระทั่งสรรพสัตว์เลี้ยงเยอะพอสมควรนะคะ อันนี้เป็นไพ่ใบวิเศษหนึ่งใบที่กิ่งฟ้าขออนุญาตจับให้สำหรับกองที่2นี้นะคะ ขออนุญาตอ่าน The most potent magic is born of repeated attempts นะคะ The most potent magic is born of repeated attempts ในพลังงานเนี่ยขึ้นเหมือนดวงดาวสมหวังเลยคือไพ่ขึ้นดีมากนะคะความพยายามของคุณกำลังจะส่งผลสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้กำลังจะสำเร็จนะคะเป็นเพราะคุณไม่ยอมแพ้ไปเสียก่อนติกิ่งฟ้าเสริมจากพลังงานไพ่ให้ถ้าเราตั้งใจเพียรพยายาม การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเช่นเดียวกันถ้าคุณไม่ยอมแพ้ไปเสียก่อนยังไงความสำเร็จก็จะเป็นของคุณขอให้คุณทำต่อไปแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่เสมอ ไพ่ขึ้นดีมากแบบเป็นกำลังใจที่หนักแน่นให้กับคุณมากๆฉะนั้นทำต่อไปเพียรพยายามต่อไปนะคะแล้วที่สำคัญช่วงนี้คุณงามความดีไพ่ขึ้นคุณงามความดีจะตอบแทนคุณหรือว่าอาจจะเป็นรากฐานบุญที่มั่นคงทำให้เรายิ่งพบเจอคนดีๆกัลยาณมิตรคนที่มันไม่ดีหลุดพ้นเหตุการณ์ที่มันไม่ดีหลุดพ้นหรือทำให้เราเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้นคุณงามความดีเหมือนไพ่กายแดนซ์ขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานดีๆพระตรีมูรติขึ้นมาหมดเลยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ใหญ่หรือสิ่งดีๆคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณหรือมาในรูปแบบของคำว่าเพื่อนมนุษย์คอยเมตตาเอ็นดูเรานั่นเองช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองของคุณหมายถึงว่าเป็นช่วงโอกาสดีๆที่เราต้องรีบคว้าเอาไว้หรือเป็นช่วงของการกอบโกยความรู้กอบโกยเงินกอบโกยโอกาสต่างๆก็เป็นได้นะคะช่วงนี้ถ้าคุณจะทำบุญอะไรแนะนำทำบุญเกี่ยวกับพวกโรงทานของกินของบริโภคทำบุญตักบาตรหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องบริจาคของกินของบริโภคน้ำเครื่องดื่มให้กับคนยากไร้ให้ทั้งคนและก็สรรพสัตว์ด้วยก็จะยิ่งดีไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งสรรพสัตว์อาจจะเป็นช้างหมาแมวหรือสรรพสัตว์อื่นๆก็ได้นะคะแต่เน้นของกินของบริโภคอะไรที่เขาแบบกินได้ ฉันได้อะไรเงี้ยก็ดีนะคะ จะยิ่งดีต่อตัวคุณในช่วงนี้กันในการเสริมดวงของคุณ ชีวิตของคุณจะมีแต่เจริญก้าวหน้าเจริญเติบโต ขยับขยายไปในทางที่ดีเห็นไหมพลังงานขึ้นดี ไม่ต้องพูดเยอะเห็นไหมแปลกนะของคุณมีแต่สีทองขึ้นมาหมดเลยอะ อ่ะเป็นใบสุดท้ายสำหรับกองที่ 2 นี้อาจจะทำนายไม่ยาวมากนะคะ ชื่อเสียงของคุณจะโด่งดังขึ้น อาจจะมีคนรู้จักคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้น อาจจะมีconnection เพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือแปลว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดี อย่างที่กิ่งฟ้าบอกจริงๆว่าเป็นดวงของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปสู่ทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะพระเกศขึ้นมาคือการกระทำความดี แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกว่าอย่าเป็นคนดีโดยที่เราไม่โดยที่เราเดือดร้อนนะคะ เราต้องเป็นคนดีโดยที่เราไม่เดือดร้อน ต้องอยู่บนความพอดีเดินทางสายกลางนะคะ เอาเป็นว่าขอให้คุณพบเจอสิ่งดีๆตามพลังงานไพ่ ถ้าคุณอยากดูเป็นดวง 12 ราศีประจำเดือนพฤศจิกายนเป็นราศีของคุณเอง สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยกิ่งฟ้าจะแปะลิงก์ต่างๆ ในราศีของคุณเอาไว้คุณก็ไปฟังราศีของคุณเพิ่มเติม อันนั้นจะละเอียดกว่าหน่อยนึงนะคะก็สำหรับวันนี้สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ในตัวตัวเองนะคะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ